ขั้นตอนสำคัญที่ติดล้อครับมีการปรับโครงสร้างครั้งนี้เนี่ยนะครับมันจะมีอีกเรื่องนึงคือการทำการตอบรับคำเสนอซื้อหลักทรัพย์ครับหรือว่า Tender Offer เรียกง่ายๆกันเนี่ยเขาจะเรียกว่าการแลกหุ้นครับการทำ Tender Offer นี้ครับเกิดขึ้นเพื่อให้ผู้ถือหุ้นของติดล้อเดิมครับหรือบมจ.เงินติดล้อเนี่ยมีสิทธิ์ในการแลกหุ้นในอัตราส่วน1ต่อ1ครับโดยจะได้รับเอกสารคำตอบรับเสนอซื้อหลักทรัพย์ครับเพื่อให้ยืนยันความประสงค์ในการแลกหุ้นดังกล่าวครับเพื่อปรับโครงสร้างของติดล้อครับไปเป็นธุรกิจภายใต้การปรับโครงสร้างใหม่ของ Tidlor Holdings ครับโดยการแลกหุ้นนี้ครับก็เป็นโอกาสสำคัญครับที่จะทำให้ผู้ถือหุ้นเดิมครับเป็นส่วนหนึ่งในการขยายศักยภาพนะครับหลังจากการปรับโครงสร้างของธุรกิจครับและมีโอกาสในการสร้างผลตอบแทนจากการเติบโตของธุรกิจในอนาคตอีกด้วยครับซึ่งปัจจุบันตอนนี้ครับอยู่ในช่วงระหว่างการแลกหุ้นครับที่เปิดให้ผู้ถือหุ้นเนี่ยสามารถแลกหุ้นได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 30 เมษายน 2568 ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาครับเฉพาะวันทำการเท่านั้นครับสิ่งสำคัญที่ผู้ถือหุ้นทุกคนต้องรู้นะครับคือการแลกหุ้นครั้งนี้เนี่ยไม่ได้เป็นไปโดยอัตโนมัตินะครับอันนี้สำคัญมากนะครับตัวผู้ถือหุ้นเองต้องทำการตอบรับคำเสนอซื้อหลักทรัพย์ด้วยตนเองนะครับเนื่องจากหุ้นเป็นสิทธิ์ของผู้ถือหุ้นในการตัดสินใจซึ่งบริษัทจะไม่สามารถดำเนินการแทนได้โดยผู้ถือหุ้นที่เข้าร่วมการแลกหุ้นจากบมจ.เงินติดล้อเป็น Tidlor Holdings เนี่ยนะครับจะมีโอกาสครับในการรักษาสิทธิ์ของการเป็นผู้ถือหุ้นและสามารถซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ได้และยังได้รับผลตอบแทนจากธุรกิจที่แข็งแกร่งมีศักยภาพสูง